คนตระกูลใหญ่ๆที่รวยๆแล้วมีเงินเยอะๆเนี่ยแล้วเป็น LGBTQ เนี่ยบางทีอ่ะจำเป็นต้องมีลูกแล้วก็เมียด้วยนะเพราะอะไรรู้ป่ะเดี๋ยวเบลจะเล่าให้ฟังคือเบลได้ไปรู้จักคนที่เป็นตระกูลใหญ่ๆเนาะหลายๆคนอ่ะเฮ้ยเราก็แปลกใจมากเลยนะว่าอ้าวเขาเป็น LGBTQ อ่ะแต่ว่าเขาก็มีลูกมีเมียเราก็งงใช่ป่ะแต่พอเราคุยไปคุยมาถึงได้เพิ่งรู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วว่าการแบ่งมรดกของตระกูลเขาเนี่ยแบ่งโดยการให้ตามสัดส่วนของทายาทเช่นถ้าเกิดวันนี้คุณไม่มีทายาทเลยคุณก็ได้ส่วนของคุณแค่คนเดียวแต่ถ้าวันนี้คุณมีครอบครัวและมีทายาทยิ่งมีทายาทเยอะคุณจะได้แบ่งสัดส่วนมรดกตามทายาทที่คุณมีเพราะฉะนั้นวันนี้หลายๆคนนะคะที่เขาเป็น LGBTQ อ่ะเขาเลยจำเป็นจะต้องมีภรรยาหรือใช้คำว่า partner นั่นเองเพื่อที่จะได้ส่วนแบ่งมรดกมากกว่าคนอื่นนั่นเองค่ะมีใครที่รู้จักคนที่เขาเป็น LGBTQ อ่ะแล้วเขาจำเป็นต้องมีลูกมีเมียบ้างไหมคะเมนมาแชร์ให้กันฟังหน่อยสิ